สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพของลุงจงนะครับ วันนี้ลุงจง จะมา กำจัดวัชพืชนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ดูครับ จะไถกลบเลยนะครับ นี่คือหญ้าตะกรับนะครับหญ้าตะกรับนะครับ หรือว่าเรียกชื่ออย่างอื่นก็เรียกว่า กกสามเหลี่ยม กกตาแดง นะครับ เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีเหง้ามีรากมีไหลอยู่ใต้ดิน นะครับ เกิดขึ้นอยู่ ชอบขึ้นที่น้ำขังนะครับ อย่างเนี่ย ตะกร้านาเนี่ยครับ ไม่รู้จะกำจัดยังไงได้นะครับ ไถกลบอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งเป็น หญ้าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีลำต้นตั้งตรง ลำต้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับ สูงด้วยนะครับเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เมตรครึ่งนะครับ <laughs> โอ้โห มีก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ประโยชน์ก็คือเอาไปทำ เชือกบ้าง เอาไปทำเสื่อนั่ง บ้างนะครับ ลักษณะของเขาครับนี่นี่นี่ครับ โคนต้นเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ถ้า ถอนขึ้นมานะครับ ลำต้น ตรง เหนือพื้นดินขึ้นมาก็เป็นสีเขียว ดอกก็เป็นช่อยาวนะครับ สามเหลี่ยม ปลายช่อมีมีดอกนะครับ เป็นกระจุก หลายกระจุกนะครับ สีน้ำตาล ส่วนเมล็ดเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับ เป็นวัชพืชที่เกิดขึ้น เองนะครับ กำจัดยากมาก นะครับ แต่เขาก็ยังมี ดีอยู่นะครับ ยังสามารถรักษาโรคได้ด้วยนะครับ โรคที่เขา รักษาได้ก็คือ โรคไตนะครับ และก็เป็น เอ่อ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังได้ด้วยนะครับ นะครับ ซึ่งถ้าจะเอาไปบำรุงกำลังก็ให้ใช้ เหง้าของเขาหรือว่ารากของเขาไหลของเขานะครับ ประมาณหนึ่งกำมือ จะใช้สดหรือแห้งก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ มาต้มกับน้ำ ดื่มนะครับ ต้มจนเดือดนะครับ แล้วก็มาดื่มขณะเขาขณะอุ่นๆอยู่นะครับ ครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว วันละสองเวลานะครับ ก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยขับประจำเดือน แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายบำรุงกำลังนะครับ นี่ครับไหลของเขานี่หัวของเขานะครับ นี่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนผู้ที่มีผู้ที่เป็นโรคไตนะครับ
อ่า
ส่วนผู้ที่เป็นโรคไตก็ให้ใช้ไหลหรือเง่าที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ หัวของเขานะครับ สดก็ได้แห้งก็ได้นะครับ หนึ่งกำมือเหมือนกัน ต้มกับน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดเล็กน้อยนะครับ ต้มจนเดือด แล้วก็เอามาดื่มขณะอุ่นๆเหมือนกันนะครับ ครั้งละหนึ่งแก้วเหมือนกัน วันละสองเวลาก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับ จะช่วยให้ไตดีขึ้นกลับเป็นปกติได้นะครับ คนที่เป็นโรคไตที่ยังไม่ไปฟอกนะครับ โรคไตอาจจะเป็นโรคไตระยะหนึ่งระยะสองระยะสามก็ได้นะครับ นี่นี่ครับ เอาเอาหัวของเขาเนี่ยครับ เอารากเอาเง่าเอาไหลนะครับ ก็จะมีไหลเขานะครับ ต้มนะครับ ดื่มนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกัน โดยเฉพาะแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนี่ได้ดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือวัชพืชนะครับ
ใช่
ที่ชาวนาเกลียด
นี่ดีเลย
แต่ว่ามีประโยชน์นะครับซึ่งลุงลุงจง
หญ้าตะกับ
<laughs> อยู่นาลุงจงเต็มเลยครับวันนี้จะไถกลบนะครับ
มีต้นอ่อนอยู่
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปต้มนะครับ แก้ปวดเมื่อยร่างกายนะครับผมสำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
อืม
เจอกับลุงจงคลิปหน้านะครับ จะหาสมุนไพรมาฝากนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ห่างไกลจากโควิดนะครับ สวัสดีครับ